เปิดไพ่ทาโร่ ดูดวงรัก ดวงจะดีหรือไม่ แค่เช็คไป การงานการเงินไม่มีปัญหา Golden Angel ช่วยแก้ไข
Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีพิจิกประจำเดือนมีนาคมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะโอเคในส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะขอดูดวงในอดีตไล่เรียงไปจนถึงปัจจุบันอนาคตของชาวราศีพิจิกนั่นเองนะคะ ในส่วนแรกไพ่ในอดีต ของชาว ราศีพิจิก คือ Wheel of Fortune เก้าถ้วย หกดาบ สองเหรียญแล้วก็ต่อมาด้วยสิบถ้วยนั่นเองนะในช่วงอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีพิจิกนั้นจากตัวไพ่ใบนี้ Wheel of Fortune หมายความว่ามันเป็นกงล้อแห่งโชคชะตากงล้อแห่งความรักหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วแต่คนจะเรียกนะคะแต่ณที่นี้อาจารย์รู้สึกได้ว่ามีความรักความสัมพันธ์ที่ชาวราศีพิจิกนั้นจำใจจำยอมที่จะ จากคนรักมาไม่ว่าจะเป็นความรักในอดีตในรูปแบบไหนก็ตามนะคะอาจจะเป็นช่วงวัยเด็กช่วงวัยรุ่นนะช่วงวัยทำงานอะไรเงี้ยแต่เราสองคนไปกันไม่ได้นะอะไรเงี้ยมันมีการจบความสัมพันธ์กันเกิดขึ้นแล้วคุณรู้สึกว่าเอ๊ะเราคงไม่ใช่เนื้อคู่กันหรอกเราคงไม่ใช่บุพเพสันนิวาสกันหรอกอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วไพ่ใบนี้บอกให้คุณรู้ว่าถึงแม้ช่วงในอดีต คุณสองคนจะพัดพรากจากกันนะแต่คุณเชื่อไหมนะคะถ้าคุณเป็นคู่กันแล้วยังไงก็ไม่แคล้วกันก็จะวนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะในฐานะใดก็ตาม บังเอิญอาจจะเป็นการวนกลับมาแล้วต่างฝ่ายต่างโสดทั้งสองคนเลยก็ได้บางทีเราอาจจะวนเวียนอยู่ในชีวิตกันและกันมานานแล้วนะเป็นเพื่อนร่วมงานกันเป็นเพื่อนร่วมบริษัทเดียวกันหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เพิ่งที่จะมา รู้ตัวหรือเพิ่งที่จะมาสานสัมพันธ์กันจริงจังอะไรอย่างเงี้ยก็มีเช่นเดียวกันนะต่อมาเป็นไพ่เก้าถ้วยสำหรับไพ่ใบนี้เป็นความรักเพศทางเลือกอาจจะเป็นตัวชาวราศีพิจิกเองหรือคู่รักของชาวราศีพิจิกที่เป็นชาวเพศที่สามนั่นเองนะคะแต่ในความรักความสัมพันธ์ในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นนะคะเป็นการคบหาดูใจกันแบบด้วยความรักความรู้สึก การเอาใจใส่ดูแลอีกฝ่ายหนึ่งเป็นอย่างดีนะคะเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆจากที่เห็นจากตัวไพ่นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งไพ่ใบนี้ยังบอกให้รู้ว่าคุณมีความมั่นใจมากๆทุกๆครั้งที่คุณมีความรักไม่ว่าจะเป็นเพศทางเลือกหรือว่าจะเป็นเพศเดียวกันนะคะหรือว่าจะเป็น รักต่างเพศเพศหญิงเพศชายอะไรอย่างเงี้ยทุกครั้งที่มีความรักชาวราศีพิจิกก็จะมีความมั่นใจแล้วก็พร้อมทุ่มเทเอาใจใส่คนรักเป็นอย่างดีนะคะ นะต่อมาเป็นไพ่หกดาบใบนี้ อาจารย์รู้สึกว่าในอดีตมีหลายคนชาวราศีพิจิกอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการละหองละแหงความสัมพันธ์ในเรื่องความรักบ้างนั่นนี่นะคะ ทุกๆคู่มันก็ย่อมที่จะมีปัญหาอยู่ในนั้นไม่มีใคร perfect อยู่ในโลกใบนี้นะคะแล้วอีกอย่างนึงอาจารย์อยากจะบอกว่าคุณพยายามที่จะคิดค้นคุณพยายามที่จะแก้ปัญหามันยิ่งแบบมันยิ่งไม่ไปไหนปัญหามันยังอยู่ปัญหามันยังไม่ถูกคลี่คลายอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่าเวลาเท่านั้นมันจะช่วยเยียวยาทุกอย่างแม้ว่าจะสภาพจิตใจแม้ว่าจะในเรื่องความรักความรู้สึกบางคนชาวราศีพิจิกนะคะเจ็บปวดกับความรักมาเยอะนะคะเสียใจมาเยอะนะคะก็ต้องใช้เวลาในการเยียวยาตัวเองนะคะยิ่งเราไปยิ่งหาคำตอบยิ่งเราไปต้องแก้ปัญหาต้องทำให้เสร็จภายในวันนี้ปัญหานี้ต้องคลี่คลายภายในวันนี้นะมันยิ่งเพิ่มความกดดันนะแล้วทำให้ปัญหานั้นมันยังคงอยู่ แล้วแล้วมันก็ยิ่งแบบหาทางออกได้ยากนะอันนี้คือคำแนะนำจากตัวไพ่แต่มันก็เป็นไพ่ในอดีตไปแล้วแหละนะต่อมาเป็นไพ่สองเหรียญชาวราศีพิจิกในช่วงอดีตที่ผ่านมาสำหรับไพ่สองเหรียญอาจารย์รู้สึกว่ามีบางคนพยายามที่จะหมุนเงินให้มันชนเดือนมากที่สุดหรือบางทีบางเดือนก็อาจจะขาดขาดเกินเกินไปบ้างอะไรเงี้ยนะคะก็มีปัญหาในเรื่องการเงินพอสมควรอันนี้คือตัวชาวราศีพิจิกในช่วงอดีตที่ผ่านมาบางคนมีการไปกู้ในระบบนะในระบบสินเชื่อในระบบธนาคารกู้มาเพื่อประกอบธุรกิจประกอบกิจการกู้มาเพื่อซื้อบ้านซื้อรถอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะในความรักความสัมพันธ์ไพ่สองเหรียญยังมีความหมายที่บอกให้รู้ว่าบางคู่มีการคบกันแล้วทะเลาะเบาะแว้งกันก็งอนกันอีกฝ่ายนึงก็ต้องไปง้อนะอะไรเงี้ยเป็นความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกอะไรอย่างเงี้ยเป็นความสัมพันธ์แบบอ่อนๆออฟๆต่อมา เป็นไพ่สิบถ้วยสำหรับไพ่ใบนี้ชาวราศีพิจิกคนใดที่เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะคะเป็นสามีภรรยาแล้วก็มีลูกด้วยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณจะให้ความสำคัญกับคนในครอบครัวมาเป็นอันดับหนึ่งให้ความสำคัญกับภรรยาสามีลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือคนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าถ้ามีเวลาว่างปุ๊บหยุดยาวหรือช่วงเวเคชั่นหรืออะไรเงี้ยชาวราศีพิจิกก็จะ หาเวลาอันมีค่าของคุณนั้นให้กับครอบครัวก่อนเลยนะคะ นี่ก็คือแบบครอบครัวต้องมาที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย และอีกอย่างหนึ่งรูปแบบของไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่ามีชาวราศีพิจิกหลายคนนะคะ ที่เคยคบหาดูใจกับคนที่ผ่านการแต่งงานมาแล้ว อาจจะเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ ที่แบบมีลูกติดมาอะไรเงี้ย แต่ก็มีการคบหาดูใจกันในช่วงระยะเวลาในอดีตที่ผ่านมา แล้วก็ยังมีบางคู่ที่ยังคบกันอยู่ทุกวันนี้ก็มีนะ โอเค นี่ก็คือไพ่ในอดีตนะของชาวราศีพิจิกนั่นเอง ส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุน้ำ ราศีธาตุลม ราศีธาตุดิน และอาจารย์จากที่อาจารย์ดูๆนะ ธาตุน้ำก็ค่อนข้างเยอะนะ ต่อมาไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีพิจิกนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ในปัจจุบันใบแรกเลยนะ สี่ถ้วย อัศวินถือไม้ เด็กถือถ้วย Wheel of Fortune ขึ้นอีกแล้วนะ แล้วก็หนึ่งถ้วยนั่นเองมาดูที่ไพ่ใบแรกกันเลยสำหรับไพ่ใบแรกในช่วงปัจจุบันของชาวราศีพิจิกนั้นอาจารย์คิดว่าโดยเฉพาะคนโสดคุณค่อนข้างที่จะเลือกนะ ไม่ใช่ว่าเพราะเหงาแล้วไม่ใช่ว่าต้องการหาใครมาฆ่าเวลาอะไรอย่างเงี้ยแก้เหงาไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อันโมเมนต์ประมาณว่าชาวราศีพิจิกก็ต้องเลือกนะเลือกใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตต้องหุ่นดีนะ ต้องผอมต้องไม่อ้วนนะ ต้องอผิวขาวนะ จะต้องสูงนะ จะต้องสวย จะต้องหมวยนะ อะไรเงี้ย ก็มีสเปคในตัวเองค่อนข้างที่จะชัดเจน ไม่ใช่แบบคบใครก็ได้อะไรเงี้ย ไม่ใช่นะ นี่คือสไตล์ของคนที่แบบคนโสดนะ ส่วนคนที่มีคู่ชาวราศีพิจิกในช่วงปัจจุบันอาจารย์ก็สังเกตได้อย่างหนึ่งก็คือโดยเฉพาะคนที่แบบคบกันมานานนะ มันเกิดความรู้สึกแบบเออ มันเบื่อ มันเซ็ง มันไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นหรืออะไรก็อย่างเงี้ยนะคะ บางคนอาจจะ เอ่อ ทำงานเสร็จแล้วก็กลับบ้าน กลับบ้านแล้วก็ตื่นเช้าขึ้นมาไปทำงาน แล้วก็เจอกันช่วงเสาร์อาทิตย์ แล้วก็เรื่องอะไรประมาณนี้ มันเป็นชีวิตที่มัน มันอาจจะไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยก็ขอแนะนำนะคะ ก็ไปเปิดหูเปิดตาไปท่องเที่ยวไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศไปเที่ยวด้วยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย จะได้มีอะไรหรือสถานที่ต่างๆที่แบบทำให้คุณสองคนนั้นกระชับความสัมพันธ์ได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อมาเป็นไพ่อัศวินถือไม้ ในช่วงการทำงานในปัจจุบันของชาวราศีพิจิกมีหลายคนนะคะจะต้องมีการเดินทางค่อนข้างบ่อยนะ ไปสาขานั้นสาขานี้หรือลงพื้นที่หรือไปสัมมนาไปประชุมหรืออะไรก็แล้วแต่ช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะเดินทางบ่อยนะคะในการสัญจรหรือการใช้ยานพาหนะค่อนข้างเยอะในการทำงานนะบางทีอาจจะห่างจากคนรักบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือคุณอาจจะทำงานอยู่ต่างถิ่นต่างที่อยู่ต่างจังหวัดกันกับคนรักนะคะในช่วงระยะเวลาที่แบบจะต้องมีการไปทำงานต่างถิ่นต่างที่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะต่อมาเป็นไพ่ Page of Cups สำหรับใครที่คบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าตัวเองในช่วงนี้นะคะอาจารย์บอกเลยถึงเขาจะอายุน้อยกว่าชาวราศีพิจิกเขาก็มีความรักความหวังดีให้ให้ให้คุณแบบแบบแบบความรู้สึกจริงๆนะคะเพราะว่ามันเป็นไพ่ถ้วยถ้ามันเป็นไพ่เหรียญถ้ามันเป็นไพ่ดาบอะไรเงี้ยมันจะเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งแต่มันเป็นไพ่ถ้วยคือความรู้สึกจริงๆของเขาคือความรักความเอาใจใส่ที่เขาอยากที่จะมอบให้กับชาวราศีพิจิกนั่นเองนะคะบางทีเขาเห็นคุณเครียดคุณไม่สบายใจหรืออะไรเขาพยายามที่จะถามเขาพยายามที่จะเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณเท่าที่เขาจะทำได้นะคะนะถึงแม้เขาจะอายุน้อยกว่าก็ตามนะ ต่อมาเป็นไพ่ Wheel of Fortune นะใบนี้ก็ขึ้นอีกแล้วในอดีตก็ขึ้นนั่นหมายความว่าในช่วงปัจจุบันของชาวราศีพิจิกนั้นนะคะ เหมือนกงล้อแห่งโชคชะตาจะนำพาคุณสองคนได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งคุณเชื่อไหมบางทีในช่วงระยะเวลาอดีตที่ผ่านมานะคะคุณสองคนอาจจะแยกย้ายกันไปเติบโตหรือแยกย้ายกันไปมีคนอื่นไปมีแฟนไปมีครอบครัวอะไรเงี้ยพอวันหนึ่งจุดจุดหนึ่งได้มาเจอกันอาจจะเจอกันด้วยความบังเอิญอาจจะไปงานคืนสู่เหย้าไปงานเลี้ยงไปงานแต่งงานแล้วบังเอิญเจอกันอะไรเงี้ยมันจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นแล้วพอเวลาเจอกันนะดีไม่ดีอาจจะโสดทั้งคู่แล้วอาจจะมีการสานสัมพันธ์กันได้อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยนี่แหละเขาเรียกว่าบุพเพสันนิวาสนะคะเป็นเนื้อคู่กันแล้วยังไงก็ไม่แคล้วกัน ต่อมาเป็นไพ่ Eight of Cups นะไพ่ใบสุดท้ายในช่วงปัจจุบันของชาวราศีพิจิกนั่นเองนะถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะสำหรับคนที่มีคู่สำหรับชาวราศีพิจิกนะเพราะว่าคู่ของคุณมาเติมเต็มชีวิตของคุณในส่วนที่แบบขาดหายไปอะไรอย่างเงี้ยชาวราศีพิจิกอาจจะไปเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปของแฟนหรือคนรักของคุณอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความรู้สึกที่แบบเข้าอกเข้าใจกันเหมือนมาเติมเต็มซึ่งกันและกันแล้วคู่รักของชาวราศีพิจิกนั้นจะนำความโชคดีมาให้กับคุณด้วยบางคนชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอะไรอย่างเงี้ยก็ให้แฟนไปซื้อหรือไปหยิบไปจับให้อะไรเงี้ยก็มีโอกาสที่จะโชคดีได้รับโชคไปนะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีพิจิกนะคะส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุน้ำราศีธาตุไฟ นะมีราศีธาตุดินเข้ามาด้วยนิดๆนะคะที่ได้จาก Wheel of Fortune นะคะ โอเค ต่อมาก็จะเป็นไพ่ในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ของชาว ราศีพิจิกนะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น กับคุณบ้างนะคะ ดูที่ไพ่ใบแรกเลย The World The Empress King of Wands สี่เหรียญแล้วก็ต่อมาด้วยไพ่สังฆราชหรือไพ่ The Hierophant นั่นเองนะคะโอ้โหได้ไพ่ Major Arcana สี่ใบได้แค่ไพ่เล็กแค่ใบไพ่ใบเดียวนะคะมันต้องมีความหมายอะไรลึกซึ้งแน่ๆเลยมาดูกันที่ไพ่ใบแรกกันเลยก็คือไพ่ The World นั่นเองในช่วงเดือนมีนาคมของชาวราศีพิจิกนั้นอาจารย์ก็คิดว่านะไพ่ The World เป็นการเปิดหูเปิดตาเปิดโลกกว้างมากยิ่งขึ้นบางคน อยากที่จะทำธุรกิจเกี่ยวกับสื่อสารมวลชนอยากจะทำธุรกิจเกี่ยวกับโลกออนไลน์บางคนพยายามที่จะสร้างตัวตนในโลกออนไลน์เป็น TikToker YouTuber หรืออาจจะมีแฟนเพจหรือจะมีใครสักคนมา follow คุณอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มที่จะมีฐานแฟนคลับแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันเป็นการสร้างตัวตนบางคนทำงานเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ก็เหมาะกับชาวราศีพิจิกด้วยนะในช่วงนี้นั่นเองนะและมีบางคนถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์นะมีการคบหาดูใจแล้วทีนี้คุณคิดว่าเอ๊ะอยากจะไปเยี่ยมเขาที่ประเทศของเขาอะไรอย่างเงี้ยจะเกี่ยวกับการเดินทางไปต่างประเทศซะเป็นส่วนใหญ่นะ The World นะไปได้ทั่วโลกเลยบางคนกำลังจะขอวีซ่ากำลังจะสัมภาษณ์อยู่ในช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้รับอนุมัติแล้วคุณจะได้เดินทางไปสุขสมหวังดังใจปรารถนาอย่างแน่นอนนะคะและอีกกรณีหนึ่งบางคนก็อาจจะนั่งฟังอาจารย์อยู่นี้อาจจะอยู่ที่ต่างประเทศอยู่ตอนนี้ก็ได้นะ ได้เป็นซิติซึนได้เป็นพลเมืองของประเทศนั้นๆแล้วอาจารย์ก็ยินดีด้วยเซฮัลโหลไปทั่วโลกเลยก็แล้วกันนะคะใครๆที่เป็นแฟนคลับของอาจารย์นะ ติดตามกันไปเรื่อยๆเลยนะต่อมาก็คือไพ่ The Empress ใบนี้ผู้หญิงชาวราศีพิจิกก็หมายความว่าคุณค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญหรือใส่ใจในเรื่องของความสวยความงามเป็นพิเศษเลยในช่วงนี้นะบางคนเนี่ยอยากที่จะมีธุรกิจเกี่ยวกับความสวยความงามเป็นซาลอนร้านทำเล็บร้านสปาร้านอะไรอะเกี่ยวกับความสวยความงามของผู้หญิงอาจจะเป็นในเรื่องของแฟชั่นด้วยก็ได้นะคะแล้วไพ่ใบนี้คือถ้าเป็น สามีนะสามีก็จะรัก แล้วก็ทนุถนอมนะคะเหมือนใส่พานแล้วขึ้นหิ้งไว้เลยอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนประมาณนั้นเลยนะคะแต่ในอีกมุมหนึ่งนะคะอีกมุมหนึ่งนะของบางคู่ที่เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ใบนี้คือไพ่เมียหลวงนั่นหมายความว่าสามีของคุณอาจจะไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยและคุณอาจจะมาสืบรู้ว่าเขาไปมีเมียน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะแล้วคุณตก อยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่เป็นเมียหลวงหรือ เอ่อภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเกิดขึ้นได้ในกรณีนี้และอีกกรณีหนึ่งกรณีนี้น่าสนใจมากๆสำหรับใครที่แบบรอคอยมานานว่าเมื่อไหร่จะได้มีลูกมีลูกไว้สืบสกุลอะไรอย่างเงี้ยเมื่อไหร่จะตั้งครรภ์สักทีมีโอกาสแล้วนะในช่วงเดือนมีนาคมนี้ของชาวราศีพิจิกนั่นเองนะคะนะมีโอกาสที่จะตั้งครรภ์นะตั้งแต่เดือนมีนาเมษาพฤษภานี้นะคะถ้าใครแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรมีความหวังนะคะก็เริ่มที่จะมีความหวังมากยิ่งขึ้นนะต่อมาคือผู้ชายชาวราศีพิจิก ใบนี้ก็บอกให้รู้ว่ามีนาลีอุปถัมภ์นาลีอาจจะมาในรูปแบบของแฟนมาในรูปแบบของภรรยามาในรูปแบบของแม่มาในรูปแบบของเพศหญิงที่คุณให้ความเคารพนับถือก็ได้เช่นเดียวกันนะแล้วเขาอาจจะมา support คุณทั้งความรักทั้งในเรื่องของการเงิน support ในเรื่องของกำลังใจหรืออะไรอย่างเงี้ยจะเป็น moment ที่ทำให้ผู้ชายชาวราศีพิจิกนั้นมีกำลังมากยิ่งขึ้นนะคะถ้าเป็นเพศหญิงเนี่ยเขาเรียกว่าเพศหญิงที่เป็นนารีอุปถัมภ์คอยอุ้มชูนะคะเป็นผู้อุปถัมภ์ชาวราศีพิจิกผู้ชายอยู่ต่อมาเป็นไพ่ King of Wands ใบนี้นะในช่วงเดือนมีนาคมของชาวราศีพิจิกนั้นโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีพิจิกนะคุณมีการคบหาดูใจกับคนที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นผู้ชายที่เป็นความรักที่แบบเป็นผู้ใหญ่ไปแล้วนะคะคือไม่ได้แบบจะมางอนแล้วเขาก็ต้องมาตามง้อตลอดเวลาจะต้องตัวติดกันตัวติดกันเหมือนปลาต้องโกตลอดอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะคือต่างคนต่างมีหน้าที่ของตัวเองที่จะต้องรับผิดชอบเขาก็มีงานมีการที่เขาจะต้องจัดการหรือมีความรับผิดชอบเพราะว่าจากที่ดูจากตัวไพ่อาจารย์เห็นว่าเขามีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานเขาค่อนข้างสูงค่อนข้างดีเลยนะคะหรือเรียกง่ายๆอาจจะบ้างานด้วยซ้ำไปนะแล้วเขาให้ความสำคัญบางทีเขาอาจจะเป็นเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจเองด้วยอะไรบางทีก็ต้องมีการไปดูเองไป คุมลูกน้องไปจัดการบริหารอะไรเองหลายๆเรื่องหลายๆราวของเขาขอแค่คุณเข้าใจเขาว่าการทำงานของเขาเป็นแค่นี้อย่างนั้นอย่างนี้มีเวลาว่างอย่างนั้นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยแค่นี้เขาก็พอใจแล้วก็สามารถคบกันได้นานนี่แหละเขาเรียกว่าความรักแบบผู้ใหญ่นะต่อมาคือผู้ชายชาวราศีพิจิกส่วนใหญ่แล้วในช่วงเดือนมีนาคมคุณจะโฟกัสในเรื่องของการทำงานหรือเรื่องที่ทำให้ตัวเองมีความมั่นคง นะจะทำให้ตัวเองมีหน้าที่การงานก่อนมีธุรกิจก่อนมีความมั่นคงทางการงานการเงินก่อนถึงจะไปมองในเรื่องความรักนี่ผู้ชายชาวราศีพิจิกคิดอย่างนี้จริงๆนะคะแล้วความรักมันจะตามมาเองนะคะเพราะว่าคุณมีความมั่นคงระดับหนึ่งแล้วใครๆก็อยากคบหาดูใจอะไรอย่างเงี้ยนะนี่คือความคิดของผู้ชายชาวราศีพิจิกโดยเฉพาะคนโสดเนาะ ต่อมาเป็นไพ่สี่เหรียญใบนี้นะในช่วงเดือนมีนาคมของชาวราศีพิจิกนั้นก็หมายความว่ามีการกักความสัมพันธ์กันเกิดขึ้นอาจจะเป็นตัวชาวราศีพิจิกที่ไปกักความสัมพันธ์ใครเอาไว้หรือเปล่าแล้วคุณอาจจะมีคนคบคนคุยอยู่แล้วแต่คุณก็ยังแบบยังอยากมีเขาอยู่ไม่อยากให้เขาไปมีคนอื่นไม่อยากให้เขาไปมีแฟนหรืออะไรเงี้ยบางทีเขาอาจจะมารู้ความจริงแล้วเขาก็อยากที่จะตีตัวออกห่างจากชาวราศีพิจิกอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณก็อยากที่จะกักความสัมพันธ์เขาเอาไว้อยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะตรงกันข้ามเขาอาจจะเป็นคนรักของชาวราศีพิจิกก็ได้ที่มีการคบหาดูใจกับคนอื่นแล้วก็มีการคบกับชาวราศีพิจิกแล้วก็อยากที่จะกักความสัมพันธ์ชาวราศีพิจิกเอาไว้ไม่อยากให้คุณไปมีใครไม่อยากให้แบบ เอ่อ ใครมาเป็นแฟนคุณหรือคุณไปจริงจังกับใครนอกจากเขาอะไรอย่างเงี้ยคนคนนี้บุคลิกแบบนี้อาจารย์บอกเลยคนที่เขารักมากที่สุดคือตัวเองนะ แล้วก็เป็นความรักที่ค่อนข้างเห็นแก่ตัวด้วยนะขี้หึงขี้หวงเนี่ยอาจจะ เยอะอยู่พอสมควรนะต่อมาไพ่ใบสุดท้ายในช่วงเดือนมีนาคมของชาวราศีพิจิกนะใบนี้คือไพ่ประจำชาวราศีพฤษภมีชาวราศีพิจิกที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีพฤษภอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันคือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์อาจจะเป็นชาวราศีพิจิกหรือคู่รักของชาวราศีพิจิกที่เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะบางคนอาจจะทำหน้าที่หรือมีหน้าที่การงานเกี่ยวกับเป็นเอ่อ ไลฟ์โค้ชหรือบางทีเป็นเอ่อ เขาเรียกอะไรครูอาจารย์เป็นนักวิชาการหรืออะไรอย่างเงี้ยนะหรือรวมถึงเป็นทนายความหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเหมือนกันหรือที่ปรึกษาอ่า consult อะไรต่างๆนานาก็ได้เช่นเดียวกันนะคือนี่คืออาจจะเป็นอาชีพหนึ่งอาจจะเป็นตัวอาชีพของชาวราศีพิจิกหรืออาจจะเป็นตัวอาชีพของคนรักของชาวราศีพิจิกก็ได้อย่างที่อาจารย์กล่าวมานั่นเองนะคะแต่ดูๆแล้วน่าจะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็ใช้ชีวิตบนเหตุบนผลใช้ชีวิตที่มีแบบแผนมีการวางแผนก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีจะไปช้อปปิ้งเนี่ยก็ต้องเขียนเขียนไว้เลยนะ list ว่าจะไปซื้ออะไรบ้างอะไรเงี้ยนะคะค่อนข้างที่จะมีการวางแผนรัดกุมพอสมควรนะหรือชาวราศีพิจิกบางคนนะคะมีการวางแผนที่จะ เรียนต่อในระดับสูงขึ้นนะ ปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก หรือระดับด็อกเตอร์เลยอะไรเงี้ย มีโอกาสที่จะราบรื่นแล้วก็ได้ดีด้วยเช่นเดียวกันนะ เพราะว่าบางคนนี่ชอบศึกษาชอบเรียนรู้อยู่แล้วด้วย และอีกอย่างหนึ่งมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ คอยคุ้มครองชาวราศีพิจิกอยู่ด้วยช่วงนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าชาวราศีพิจิกบางคนอาจจะเป็นคนที่ชอบขอพรบนบานศาลกล่าว หรือบางคนไปเช่าบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรมาหรือเปล่านะคะ ในช่วงนี้จึงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นคอยคุ้มครองชาวราศีพิจิกอยู่นั่นเองนะ แต่ มีเรื่องนึงที่อยากจะบอกและก็ถือว่าเตือนก็แล้วกัน ถ้าใครไปบนอะไรไว้ก็อย่าลืมไปแก้บนด้วยนะ โอเคนะ ส่วนใหญ่ในเดือนมีนาคม ชาวราศีพิจิกก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุไฟ ราศีธาตุดิน และก็ราศีพฤษภนะ ต่อมาเป็นไพ่สรุป ให้กับชาวราศีพิจิกนะคะ สามใบนะ สองไม้ สองดาบ แล้วก็ต่อไปด้วยสามไม้นั่นเองนะคือไพ่สองไม้อาจารย์อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วชาวราศีพิจิกหลายคนมีการคบหาดูใจหรือท่องโลกออนไลน์ บางคนได้พบรักได้คบหาดูใจกับคนที่อยู่ปัจจุบันนี้ เกิดจากการบางคนอยู่ในเว็บไซต์หาคู่แอปพลิเคชันหาคู่อะไรเงี้ยทำให้ได้เจอกับคนรักที่คบหาดูใจกันอยู่ในช่วงปัจจุบันก็ได้ หรือบางคนมีการแบบกำลังจะค้นหากำลังจะหาใครสักคนหนึ่งหาคนรักหรือหาใครสักคนหนึ่งจากโลกออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันอันนี้คือช่องทางที่ส่วนใหญ่แล้วชาวราศีพิจิกนั้นจะค้นหาคนรักหรือพยายามที่จะหาใครสักคนนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งมีการมองไปถึงอนาคตนะชาวราศีพิจิกเป็นคนที่มองอนาคตแบบไกลมากๆบางทีกลัวตัวเองนั้นจะทำไม่ได้ทำไม่ได้ตามเป้าหมายที่แบบตัวเองตั้งความหวังเอาไว้อย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะบางคนมีการเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ เทรดนะคะพวกหุ้นพวกค่าเงินอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ชาวราศีพิจิกจะสนใจในเรื่องแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะ ต่อมาเป็นไพ่สองดาบใบนี้ เป็นคนที่แบบมีโลกสองใบอาจจะเป็นตัวชาวราศีพิจิกหรือคู่รักของชาวราศีพิจิกก็ได้ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นมีโลกสองใบอยู่ในตอนนี้นะคะแล้วความรักความสัมพันธ์แล้วไม่สามารถที่จะเลือกใครได้เลยนะคะจะปล่อยคนนึงไปแล้วก็กลัวว่าคนนึงจะเสียใจอะไรอย่างเงี้ยกลัวยังไงอย่างเงี้ยจึงมีการคบหาดูใจกับคนสองคนไปพร้อมๆกัน นะคะมันเหมือนเป็น อ๋อมีโลกสองใบมันเหมือนประมาณว่ามีรักสามเศร้าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อยู่นะแต่บางทีคนที่อยู่ตรงกลางไม่เลือกใครสักคนแล้วแถมปิดหูปิดตาตัวเองด้วยไม่รับรู้ไม่อะไรทั้งสิ้นแม้ว่าเขาจะจับได้แม้ว่าเขาจะแบบรู้ว่าเราคบกับคนสองคนอะไรเงี้ยแถมดีไม่ดีไปอ้อนวอนขอให้เขายอมรับอีกคนนึงแล้วก็อยู่กันแบบเราสองสามคนด้วยซ้ำไปคนอย่างนี้ก็มีนะโอเคต่อมานะเป็นไพ่สามไม้ ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าส่วนใหญ่ชาวราศีพิจิกนั้นจะสืบต่อธุรกิจกิจการของพ่อแม่หรือธุรกิจของครอบครัวเนี่ยค่อนข้างเยอะนะในช่วงเดือนมีนาคมหรือมีโอกาสที่จะได้สืบต่อธุรกิจของครอบครัวหรือพ่อแม่ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ บางทีอาจจะอยู่ไกลกันจากคู่รักของคุณนะแล้วทำให้ชาวราศีพิจิกคิดถึงคนรักมากเป็นพิเศษด้วยในช่วงนี้นะอยู่ไกลกันอยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศกันอะไรเงี้ยมันจะเป็นอารมณ์ฟีลลิ่งแบบคิดถึงคนไกลคิดถึงแบบแฟนหรือคนรักที่อยู่ทางไกลกันรอเวลาที่จะได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยก็มีหลายคู่เช่นเดียวกันและมีอีกโมเมนต์หนึ่งที่อาจารย์อยากจะบอกก็คือโดยเฉพาะคนที่จบความสัมพันธ์กันไปแล้วแต่จริงๆชาวราศีพิจิกนะมีอยู่คนหนึ่งนะที่แบบ รักรักยังไงก็รักอยู่อย่างนั้นนะอาจจะเป็นรักครั้งแรกของคุณหรือเป็นรักที่ฝังใจมันมีอยู่คนหนึ่งแหละคุณต้องค้นหาให้เจอนะคนนี้คุณไม่เคยที่จะลืมเขาได้เลยคุณนึกถึงเขาตลอดหรือคิดถึงเขาตลอดนี่แหละนะคะไพ่ใบนี้ก็บอกแบบนั้นนะโอเคไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ